สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอนุธิดา พักละ เลขที่ สี่สิบหก นี้จะมาสอนเรื่องสำนวน สำนวนเป็นคำกล่าวเชิงเปรียบเทียบ เพื่อนำไปใช้ อธิบายพฤติกรรม การกระทำหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่ต้องกล่าวถึงสิ่งนั้นตรงๆ สำนวนเป็นถ้อยคำที่ใช้สืบเนื่องกันมานานจึงมีการเรียงคำหรือใช้คำที่แน่นอน มีการตีความเป็นแบบแผน และใช้เปรียบเทียบหรืออธิบายเรื่องราวโดยเฉพาะ สุภาษิตคำพังเพยเป็นสำนวนหรือไม่ เรามาดูกันค่ะ สุภาษิตหมายถึง ถ้อยคำที่เป็นคติเตือนใจ มีจุดมุ่งหมาย เพื่อสะท้อนให้ละเว้นหรือปฏิบัติมักมีคำว่าอย่าให้อยู่ในถ้อยคำนั้นด้วย สุภาษิตที่ใช้กันในสังคมไทยมาจากไหน มาจากธรรมะคำสอนในศาสนา จากการอ้างอิงธรรมชาติหรือสิ่งต่างๆรอบตัว กิจกรรมที่คนเรากระทำ โบราณอาจารย์ที่สอนสั่งมาแต่โบราณ มีการรวบรวมสุภาษิตคำสอนไว้ในวรรณคดีเรื่องต่างๆ เช่น สุภาษิตพระร่วง สุภาษิตสอนหญิง อิสรยานภาษิต เพลงยาวถวายโอวาท เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตักน้ำใส่กะโหลก ชะโงกดูเงา สอนให้รู้จัก ตนเอง รู้ความสามารถและสถานะของตนว่าเหมาะสมหรือสมควรทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือไม่ ตัวอย่างต่อไป รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี สอนว่าเพื่อให้ลูกเป็นคนดีต้องเฆี่ยนตีสั่งสอนให้หลาบจำบ้าง มาดูคำพังเพยกันค่ะ เป็นสำนวนที่กล่าวให้เป็นข้อคิด คำพังเพยจะกล่าวถึงพฤติกรรม การกระทำหรือปรากฏการณ์ต่างๆ ซึ่งอาจนำมาจากตำนานนิทานวรรณคดีและเหตุการณ์ มาดูตัวอย่างกันค่ะ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ ใช้ในความหมายว่าไม่ช่วยทำแล้วยังขัดขวางการทำงานของผู้อื่น ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ หมายถึงจัดงานฟุ่มเฟือยแต่ไม่ได้ผลคุ้ม ใช้จ่ายทรัพย์ไปในทางที่ไม่เกิดประโยชน์ ตัวอย่างต่อไปปิดทองหลังพระ ใช้ในความหมายว่าทำดีแต่ไม่มีใครเห็นความดีนั้น และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือลำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง หมายถึงตนเองทำผิดแต่กลับโทษว่าเป็นความผิดของผู้อื่น ฉะนั้นสำนวนไทยเป็นมรดกแห่งภูมิปัญญาทางภาษา ที่สะท้อนความเป็นมาของชาติ วัฒนธรรม ประเพณี ศาสนา การดำเนินชีวิตที่เป็นจริงของคนไทยมาแต่โบราณ สำนวนไทยใช้ภาษาที่งดงามไพเราะกระทัดรัด มีความหมายที่ลึกซึ้งกินใจ จึงสมควรที่จะช่วยกันรักษาไว้เป็นสมบัติของชาติสืบไป ค่ะสำหรับดิฉันก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ